ส่วนเพื่อไทยค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าตอนนี้แกนนำจะออกมายืนยันหลายครั้งนะคะว่าแคนดิเดตที่จะส่งนายกรัฐมนตรีในวันเสนอยติโหวตนายกเนี่ยนะคะก็คือคุณเศรษฐาทวีสินอย่างแน่นอนแต่ก็มีกระแสออกมานะคะว่าอาจจะพลิกผันในนาทีสุดท้ายก็ได้นะคนหนึ่งที่คาดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะคะก็คือสวเสรีสุวรรณภานนท์คือสวเสรีให้สัมภาษณ์หลายครั้ง
อืม อา ครับ
นะคะแล้วก็ครั้งล่าสุดเองในฐานะประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะทางกรรมาธิการได้พิจารณาคำร้องให้ตรวจสอบคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยว่ามีพฤติกรรมหลบเลี่ยงภาษีการซื้อขายที่ดินในช่วงที่เป็นผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์หรือไม่แล้วที่ประชุมเนี่ยก็ขอให้ขอข้อมูลจากสำนักงานที่ดิน เพื่อนำมาให้ผู้มีความรู้ด้านภาษีและนักกฎหมายพิจารณาในเบื้องต้นว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงตอนนี้ยังรอเอกสารอยู่คาดว่าน่าจะทันวันลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงมติกันวันไหนนะคะสวเสรีบอกว่าเชื่อว่าการตรวจสอบในเรื่องนี้จะไม่เกิดผลกระทบทำให้ต้องเลื่อนวันลงมติออกไปเพราะว่าถ้าหากสมาชิกคนใดยังติดใจก็สามารถสอบถามกลางที่ประชุมได้เลยขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยว่าจะส่งใครมาตอบคำถามแทนนายเศรษฐาหรือเปล่า แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าได้พูดมาตลอดว่าสุดท้ายแล้วอาจจะมีเหตุการณ์ให้พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยต้องตัดสินใจใหม่ว่าจะเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีสวเสรีเนี่ยนะคะวันนี้ก็ยังย้ำว่านาทีนี้ยังไม่มีอะไรแน่นอน มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่พรรคก้าวไกลประกาศจุดยืนเมื่อวานว่าจะไม่สนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยซึ่งสวเสรีก็บอกยังไม่เชื่อ
ครับ อืม
ยังไม่เชื่อโดยสนิทใจถึงแม้ว่าก้าวไกลจะบอกว่าเป็นข้อยุติทางการเมืองแล้วแต่ยังเปลี่ยนได้ตลอดเหตุการณ์ยังเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเพราะแม้แต่
อา
เอ็ม โอ ยู ที่เคยทำกันไว้ก็ยังเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอน
ครับ
นะคะแต่ผู้สื่อข่าวก็มีข้อมูลเพราะว่าเราก็ได้ยินกันมาว่าทางสววันชัยสอนสิริเนี่ยก็ออกมาแสดงความมั่นใจนะคะว่าสวส่วนใหญ่โหวตให้คุณเศรษฐาอย่างท่วมท้นอยู่แล้วนะคะซึ่งสวเสรีบอกเรื่องนี้บอกสววันชัยก็ตัดสินใจโดยการดูจากการรวบรวมเสียงข้างมากเป็นหลักแต่สำหรับตนเองและสวอีกหลายคนเนี่ยพิจารณาจากคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเสนอชื่อว่ามีลักษณะต้องห้ามหรือไม่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าการที่พรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติหันมาสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยจะช่วยดึงเสียงสวได้จำนวนมากแค่ไหนเพราะว่าสวก็มีหลักของตัวเองคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะต้องไม่มีพฤติกรรมที่กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองและไม่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับค่ะ
ครับ อืม
แหมน่าสนใจเลยค่ะวันโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะ
ใช่ครับ อา